พอเราพูดเรื่องไม้เห็นไหมฮะ
ธาตุไม้ใช่ไหมคะ
ใช่เราจะนึกถึงต้นไม้ใช่ไหมเราจะนึกถึงต้นไม้เพราะฉะนั้นสีประจำของธาตุไม้จึงเป็นสีเขียว
7และ 8นะคะธาตุไม้ค่ะ อืม
แล้วก็รูปทรงของต้นไม้เราเห็นไหมฮะต้นไม้เนี่ยมักจะสูงสูงเพราะฉะนั้นรูปทรงของต้นไม้จึงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ
นะครับแล้วทิศของต้นไม้ที่สำคัญที่สุดก็คือทิศตะวันออก
อือฮึ อือฮึ
เมื่อเป็นต้นไม้ใช่ไหมฮะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะพบว่าต้นไม้เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นตรง เพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยของคนธาตุไม้จึงเป็นคนที่อยู่กับที่เป็นคนที่ตรงไปตรงมามีแบบมีแผนเจริญเติบโตอย่างช้าๆเป็นคนที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้
อื
อ๋อลักษณะของแต่ละท่านนี่สามารถบ่งบอกถึงนิสัยได้
ม
ถูกต้อง
ด้วยเหรอครับ
อืมอืมอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นผู้ชมหรือพิธีกรนะฮะหลังจากที่ได้ฟังลองไปเช็คดูซิว่าคนในครอบครัวเรา
ค่ะ
มีใครธาตุอะไรบ้างแล้วนิสัยเป็นอย่างที่อาจารย์บอกไหม
ค่ะ ลองสังเกตกันดูก็ได้นะคะ
นะครับ มาถึงธาตุที่สำคัญ
อืม
ท่าที่สำคัญ
ค่ะ
พอเสร็จจากไม้จะไปเป็นไฟ